สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเป็น ของวันที่ห้าธันวานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากจะมาตอบคำถามเนาะแล้วก็ บอกนะครับ วิธีการรดน้ำนะครับ ก็วันเว้นวันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ได้มีถ้าไม่ได้เป็นช่วงใส่ปุ๋ย พ่นยา ก็จะให้พี่ๆเนี่ยรดน้ำนะครับ วันเว้นวันนะครับ สวนไหนที่รู้สึกว่าชื้นก็ยี่สิบนาทีถ้าส่วนไหนที่แบบแห้งแล้งเลย มันไม่มี พืชพี่เลี้ยงแบบกล้วยหรือแบบเอ่อมะพร้าวอะไรเงี้ยก็ สามสิบนาทีนะครับ วันเว้นวันก็ลดไปเรื่อยๆครับ ส่วนเชื้อราหรืออะไรถ้าเริ่มเกิดก็เอ่อคอมเมนต์มาแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแก้ให้ อ่าว่าเป็นยังไงนะผมก็จะพาไปดูของผมด้วยเหมือนกันว่าเอาของผมมาเกิดไหมถ้าเกิดแล้วผมแก้ยังไง ส่วนมีพี่เอ่อคอมเมนต์มา อี พี ที่แล้วนะก็ ทำไมดอกฝ่อดอกแห้งเอ่อมันเป็นเพราะอะไร ก็หลายสาเหตุครับ อากาศร้อนก็เป็นไปได้ แต่ว่า เอาวิธีแก้ผมก่อนเนาะ ลอง ลองดูว่าน้ำถึงไหม แล้วก็ลองอัดปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ไปทางดินนะครับ แล้วก็พ่นแบบที่ผมพ่นเมื่อวานนั่นแหละ ก็คือ เอาสูตรปุ๋ยเจ็ดศูนย์ห้าสองสามสี่พ่น แล้วก็เอายาแมลงพ่นตามไปนะครับ จะเป็นคอไพก็ได้ หรือจะเป็น ของเบาๆเช่น ของเบาๆเช่นอาบาแมกตินก็ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อดอกแห้งส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามันผสมเกสรไม่ติดมากกว่า ซึ่งไอเกสรไม่ติดเนี่ย เอ่อต้องดูก่อนว่าเกสรเพศผู้อ่ะไอลองเรนูอ่ะมันมีไหม ยิ่งสลายอินโดตัวเนี้ยผสมไม่ติดเลย มันติดยากนะบางส่วนก็ร้องว่าไม่ติดเลยไม่ติดเพราะอะไรไม่ติดเพราะว่าหนึ่งพี่ตัดกาบทิ้ง กาบใบอ่ะ ไอ้เรื่องอันนี้คานดอกกำลังจะแทงขึ้นมาบนกาบใบเนี่ยตัดไอ้กาบใบเนี่ยมันทิ้งก่อนมันก็ไม่มีสารอาหารเลี้ยงมันก็ตายมันก็แห้งตายครับข้อสองคือต่อดอกแล้วดอกเริ่มติดแล้วมันแห้งไป ลองไปดูที่โคนก่อนโคนไอ้โคนจันทร์อ่ะ ตัดมีตัดดูถ้ามันแห้งนะถ้าเห็นเป็นรูๆน่าแสดงว่าเดหุน เดหุนหรือปวกก็ เอ่อ ใช้ยากลุ่มสองนะครับไอ้พวกคอไพไซเพอร์พวกนี้เอาไม่อยู่มันไม่ใช่แมลงนะครับไอ้ปวกพวกนี้มันต้องใช้กลุ่มสองอย่างเดียวเลย จะรู้สึกว่าจะเป็นโพฟินิลมั้งครับถ้าถ้าจะไม่ผิดนะ กลุ่มสองบอกเขายาฆ่าแมลงกลุ่มสองอ่าอันนี้อยู่แน่นอน ก็ลองเช็คดูครับว่าตัดคานดอกดูตัดดูแล้วลองดูว่ามันจะมีรูข้างในไหมถ้ามันรูข้างในก็คือปวกหรือเดียหุ่นกิน ก็คือดอกตายกับไอ้ที่ต่อไม่ติดเลยเนี่ย เกสรละอองเรนูพี่อ่ะมีไหมอ่า ก็ลองดูอีกส่วนถามว่าไอ้สละสุมาลีกับสละอินโดเนี่ยมันต่อผสมเกสรติดกันไหมมันติด ก็ผมไม่รู้ว่าโดนใครหลอกมาไม่รู้แต่ผมลองต่อเองผมติดเดี๋ยวไอ้ที่พี่พี่พี่เห็นน่ะไอ้ที่ผมถ่ายไอ้สละอินโดให้ดูนั่นน่ะเป็นเกสรจากต้นละกำไร้หนามมันผสมกับอินโดสายน้ำผึ้งเพศเมียติด ก็ใช้เกสรละกรรมติดดีกว่าเกสรสละอินโดเพชรผู้นะครับเพราะตอนนี้สละอินโดเพชรผู้แทบไม่มีเกสรเลย ก็เป็นเพราะอากาศร้อนด้วยนะครับก็เราก็ลองปรับเปลี่ยนมาใช้ดู ก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งคือพี่อัดน้ำทุกวันเลยต้นตัวผู้เนี่ยเราอัดน้ำทุกวันเลยแล้วก็ใส่สูตรทางดินแปดยี่สี่สี่แล้วก็พ่น ทางต้นศูนย์ห้าสองสามสี่ พ่นทั้งสองอย่างเลยก็ได้คือเพศผู้และเพศเมียลองแก้ไขดูก่อนครับ ลองเช็คแมลงก่อนนะว่ามันเป็นแมลงหรือเปล่ามันเป็นไอ้ปลวกหรือเดหุ่นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็ทำอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวก็ฟื้นและเดี๋ยวก็ต่อติด นะ ก็ <laughs> ลากยาวเนาะ เดี๋ยวขอโชว์งานตอนกลางคืนหน่อยนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับไข่ไก่ นี่ครับหอยขมนะครับ อ่า เกือบเท่าไข่ไก่นะครับก็อันนี้เขาเรียกว่าหอยขม เอ่อหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ก็เลี้ยงเป็นรายได้เสริมไปนะครับตอนนี้ออกลูกพันธุ์แล้วแต่ก็ยังไม่ขายนะครับขอให้แน่นอนจริงๆว่า เอ่อ มีเยอะก่อนนะครับแล้วค่อยขายเนาะก็ยังไม่ได้แบ่งพันธุ์นะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่มาสวนสลัดและสนใจก็มาดูบอกผมได้แล้วก็มีกุ้งฝอยนะเลี้ยงไว้กะว่าจะเอาไว้ขายช่วงเมษา เอาไว้แบบเอ่อทำกุ้งเต้นขายนะครับไม่ได้ขายพันธุ์หรอกเพราะว่าขายพันธุ์มันแลจะไปหลอกลวงผู้บริโภคไป กุ้งอะไรตัวละบาทสองบาท มันก็ไม่ใช่ไงมันก็ขายเป็นกิโลกิโลไปครับก็ทำยำกุ้งเต้นไป เดี๋ยวก็ ให้ดูบอกก่อนนะครับ เป็นระบบน้ำวนอ่ะ ไปกันไวๆครับอันนี้สองอย่างนะครับมีกุ้งกับหอย แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ แล้วก็ต้นพันธุ์องุ่น อ่าแล้วก็สละสุมาลีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับเอ่อเมล็ดพันธุ์จากเบตงนะครับ แล้วก็เสียบยอดหมอนทองผมเอง แล้วก็ชุดนี้เป็นองุ่นป่านะครับหนึ่งหกหนึ่งสาม ก็ทำไว้ประมาณห้าร้อยกิ่งนะครับ ผมไม่ได้ขายแบบตุ้มหรอกผมขายแบบนี้เลย แบบเอ่อ ชามใส่ถุงนะครับแล้วส่งไปรษณีย์เพราะว่าแบบตุ้มเนี่ย พอพี่ๆไปเนี่ยถ้าทำไม่เป็นจริงๆมันจะตายครับรากไม่ค่อยเดินก็เลยทำรากให้เต็มถุงไปเลยแล้วก็เดี๋ยว ผมจะเอ่อเสียบยอดนะครับไม่เสียบยอดก็เอ่อ ติดตาแข็งไว้เลย ขายของต้องขายคุณภาพหน่อยครับ แล้วก็นี่ หมอนทองที่เสียบติดแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้ ก็แตกยอดแตกใบละแต่ว่าผมขายต้นใหญ่นะต้นขนาดนี้ผมไม่ได้ขาย ส่วนอันนี้ก็ยังไม่ได้เสียบยอดนะครับ เป็นเมล็ด ป่าของเบตง จากยะลานะครับน้ำท่วมน้ำขังนี่ดีเหลือเกิน ไม่ค่อยตายครับไม่ตายเลยแหละ แล้วก็นี่ที่พี่สั่งๆกันไว้นะครับ สละสุมาลีครับส่วนไอ้ต้นอย่างเงี้ยสละอินโดสองต้น ก็ยังทำไม่ทันนะครับ แล้วก็มี ไอ้ แก้วมังกรนิดๆหน่อยๆนะครับชำไว้นะครับเตรียมไอ้ปลูก แล้วก็ไม้สวยงามครับก็ตอนนี้กำลังหาทำอยู่เหมือนกัน ก็อีกวันสองวันนะครับเดี๋ยวถ้าเมล็ดถึงผมก็จะมาให้ดูนะ มันเป็นยิมโนด่างครับก็กลางคืนมันก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะมันมองไม่ชัดเจน ก็เดี๋ยวจะชำประมาณสัก ห้าพัน ต้นครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะมาสอนทำดินนะแล้วก็ชำไม้ขายกันครับ คลิปนี้ก็ คงมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมอาจจะเอ่อ โชยน้ำนะครับก็จะเอ่อมาให้พี่ๆดูนะว่าโชยยังไงบ้าง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับพี่